สวัสดีนะครับนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้นะครับมาพบกับมันแมทของเราเช่นเคยนะครับเรียนคณิตศาสตร์ยังไงให้มันๆนะครับในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันต่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการบวกลบคูณหารจำนวนเต็มนะครับใน อี พี ก่อนหน้านี้นะครับนักเรียนนะครับได้ทำแบบทดสอบก่อนเรียนเรียบร้อยนะครับไหนใครได้เท่าไหร่นะครับเก็บไว้ในใจก่อนนะครับมาบอกคุณครูในเพจของคุณครูก็ได้นะครับซึ่งเพจคณิตคุณนนท์นะครับก็รับฟังและ สื่อสารการเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ของครูด้วยนะครับน้องนักเรียนสามารถไปกดไลค์ได้นะครับในเพจนั้นนะครับและที่อย่าลืมนะครับวันนี้อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ในเพจนี้ด้วยนะครับและวันนี้เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการบวกลบคูณหารที่มีวงเล็บนะครับหากมีวงเล็บแล้วเราจะมีวิธีการและกระบวนการยังไงในการจัดการโจทย์นั้นๆจนได้คำตอบหรือผลลัพธ์ออกมานะครับก่อนอื่นที่จะไปเรียนนะครับคุณครูอยากให้นักเรียนท่องคำนี้ด้วยกันนะครับคำว่าวัวควายหายบ้าแล้วนะครับวัวควายหายบ้าแล้วจะนำไปใช้ยังไงไปเจอกันได้ในคลิปเลยครับ
ครับนักเรียนใน อี พี ที่สองนี้นะครับในเรื่องของการบวกลบคูณหารระคนแบบมีวงเล็บนะครับอ่าการบวกลบคูณหารระคนแบบมีวงเล็บนะครับก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับ คุณครูอยากจะให้นักเรียนสังเกตสองคำก่อนอ่าคำแรกคือคำว่าระคนนะครับอีกคำหนึ่งคือคำว่าวงเล็บนะครับอ่าสองคำนี้มีความหมายยังไงเราลองมาถอดความหมายกันนะครับอ่า คำว่าระคนก่อนนะครับระคนนะครับคำว่าระคนหมายความว่าอะไรนะครับการบวกลบคูณหารระคนเนี่ยมันแปลว่าอะไรนะครับเราจะมา ตีความหมายนะครับ ของคำคำนี้ก่อนนะครับทีนี้เมื่อเราจะตีความหมายของคำคำนี้นะครับคุณครูขอถามนักเรียนก่อนว่าคำว่าคนเนี่ยนะครับแปลว่าอะไรได้บ้างนะครับถ้า เป็นคำนามนะครับคนคือมนุษย์นะครับเนาะแต่ถ้าเป็นคำกริยานะครับคนคืออะไรครับ คนคือการกวนนะครับนะเมื่อกวนเสร็จเรียบร้อยแล้วจะทำให้ ส่วนผสมนะเข้ากันนะครับเช่นการคนแกงเนี่ยครับเนาะเราก็จะเอาอาทัพพีหรือว่า อะไรอะตะหลิวนะครับไปคนคนคนทำให้แกงมันเข้ากันเนี่ยครับดังนั้นคำว่าคนคือการหมายความว่า ผสมนะครับผสมคืออะไรผสมระหว่างอะไรในทางคณิตศาสตร์จะเกิดการผสมกันระหว่างการ บวกการลบการคูณและการหารแบบนี้นะครับดังนั้นคำว่าระคนเนี่ยจึงหมายถึงการผสมระหว่างการ บวกการลบการคูณและการหารนะครับ ทีนี้ อีกคำหนึ่งคำว่าวงเล็บนะครับอ่าวงเล็บคืออะไร วงเล็บคือส่วนอ่าสัญลักษณ์สัญลักษณ์หนึ่งนะครับ ที่มีลักษณะแบบนี้นักเรียน อ่าแบบนี้นะครับ แล้วข้างในเนี่ยเขาอาจจะเขียนอะไรลงไปก็ได้นะครับ วงเล็บมีหลายลักษณะ มีทั้งแบบที่เป็นโค้งๆแบบนี้นะครับ มีทั้งแบบนี้เราก็เรียกวงเล็บเช่นเดียวกันเนาะ มีทั้งแบบนี้นะครับ เราก็เรียกวงเล็บเช่นเดียวกัน แต่ที่เราจะใช้บ่อยๆ คือแบบนี้นะครับ จะต้องมีเป็นคู่นะนักเรียน อ่า มีฝั่งซ้ายและมีฝั่งขวา เราถึงเรียกมันว่าวงเล็บนะครับ อ่า อีกคำหนึ่งนะครับที่คุณครูอยากจะให้นักเรียนนะครับ อ่า รู้จักก็คือคำว่าจำนวนนับนะครับ อ่า จำนวนนับคืออะไรนะครับ ก่อนอื่นที่จะรู้ว่าจำนวนนับคืออะไรนะครับ คุณครูขอถามนักเรียนก่อนว่า อ่า นักเรียนนับเลขอะไรได้เป็นอันดับแรก นะครับ ตอนเด็กๆเนี่ยคุณพ่อคุณแม่นะครับ สอนนักเรียนเนี่ยนับเลขอะไรได้เป็นอันดับแรก อ่า แน่นอนนะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่า เลขที่หนูรู้จักเป็นอันดับแรกคือเลข หนึ่งใช่ไหมคะ อ่า เลขต่อไปคือเลขสอง เลขสาม เลขสี่ เลขห้า แบบนี้ไปเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ อ่า นี่แหละนะครับ ดังนั้นเนี่ยเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เลขชุดนี้เนี่ยนะครับ เลขชุดนี้ตัวเลขชุดนี้เลยนะครับ จึงเป็นตัวเลขแรกๆที่เกิดขึ้นบนโลกนะครับ อ่า แรกบนโลกเลยนะครับ บนโลกใบนี้เนี่ยนะครับ มีจำนวนต่างๆเยอะแยะมากมายนะนักเรียน ไม่ใช่ว่านักเรียนแค่รู้จักแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวนักเรียนเนี่ยได้เรียนในชั้นที่สูงๆขึ้นไป นักเรียนจะรู้ว่าจำนวนที่อยู่บนโลกใบนี้เนี่ยมีมากกว่าที่นักเรียนรู้จักนะครับเมื่อมีมากกว่าที่นักเรียนรู้จักแล้วนะครับ มันจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราค่อยไปเรียนในอนาคตเอาเนาะ ทีนี้ย้อนกลับมาที่คำว่าจำนวนนับนะครับอ่า อ่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะสอนเรานับใช่ไหมครับว่าอ่าเลขหนึ่งนะ ต่อไปคือเลขสองนะลูก ต่อไปคือเลขสาม เลขสี่ และเลขห้า ต่อไปคือหก เจ็ด แปด ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ แบบนี้เราเรียกมันว่า จำนวนนับนั่นเองนะครับเนาะ ดังนั้นจำนวนแรกที่นักเรียนจะรู้จักในชีวิตนี้ก็คงจะเป็นหรือว่าควรจะเป็นจำนวนนับนั่นเองนะครับ ถามว่าศูนย์คือจำนวนนับไหมนะครับ ศูนย์คือจำนวนนับไหม ศูนย์นี่เกิดมาหลังจำนวนนับนะครับ เราเรียกมันว่าจำนวนเต็มศูนย์นะครับ ก็คือจำนวนที่เกิดมาก่อนจำนวนนับนั่นเอง ดังนั้นสรุปว่าจำนวนนับก็คือจำนวนที่เริ่มต้นจากหนึ่งนะครับ อ่า เริ่มต้นจากหนึ่งไปสองไปสามไปสี่ไปห้าไปเรื่อยๆนะครับ นะ ดังนั้นอันนี้คือจำนวนนับนะครับนักเรียน ต่อไปนะครับ นักเรียนคงจะรู้แล้วว่าจำนวนนับคืออะไรนะครับ สิ่งที่เราจะเรียนเนี่ยทำไมเราถึงรู้ต้องรู้จักคำว่าจำนวนนับด้วยนะครับ เพราะว่าอะไร เราเรียนเรื่องการบวกลบคูณหารจำนวนนับนะครับ ดังนั้นจำนวนที่เราจะเอามาบวกลบคูณหารก็คือจำนวนที่ หนึ่ง อ่า มีค่าหนึ่งขึ้นไปนั่นเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้ครับ เนาะ อันนี้คือจำนวนนับนะครับเด็กๆ อ่านักเรียนก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องการบวกลบคูณหารจำนวนนับนะครับหรือว่าการบวกลบคูณหารละคนนะครับเรามารู้จักทริคกันก่อนนะครับทริคนี้มีสำหรับนักเรียนโดยเฉพาะนะครับนักเรียนของคุณครูโดยเฉพาะเลย คุณครูคิดมาสำหรับนักเรียนโดยเฉพาะเลยนะครับอ่านักเรียนจะเห็นคำนะครับอ่าในหน้าจอนี้นะครับห้าคำด้วยกันนะครับอ่าคำแรกก่อนนักเรียนอ่านว่าไงเอ่ย อ่าอ่านว่าวัวคำที่สองอ่านว่าควายอันที่สามอ่านว่า หายคำที่สี่อ่านว่าบ้าและคำที่ห้าอ่านว่าแล้วนะครับอ่าไหนลองอ่านแต่ทีละคำนะครับพร้อมกันดูซินะครับอ่าอ่านว่าวัว ควาย หาย บ้า แล้วนะครับอ่าคุณครูครับคุณครูทำไมให้พวกผมอ่านอันนี้เราจะเอาไปใช้ยังไงนะครับอ่าทีนี้เราลองมาถอดรหัสดูก่อนนะครับว่าอ่าเราจะเอาไปใช้ได้ยังไงนะครับ ดูก่อนนะครับอ่าคุณครูถามนักเรียนว่า คำห้าคำนี้อักษรนำคืออะไรนะครับเนาะ อ่ามาดูที่คำแรกคำว่าวัว อักษรนำคือวอแหวนนะครับควายอักษรนำคือคอควายนะครับ หายอักษรนำคือหอหีบนะครับบ้าอักษรนำคือบอใบไม้และแล้วอักษรนำคือลอลิงนั่นเองนะครับเราจะเอามาเกี่ยวข้องกับในทางคณิตศาสตร์ยังไงล่ะคุณครูเนี่ยวอแหวนวอแหวนคอควายหอหีบบอใบไม้ลอลิงเนี่ยนะครับ อ่าถ้าเกี่ยวข้องกับในทางคณิตศาสตร์นะการบวกลบคูณหารระคนเนี่ยวอแหวนน่าจะแปลว่าคำว่า อ่าวงเล็บเนาะน่าจะแปลว่าวงเล็บ คอควายน่าจะแปลว่า คูณหอหีบน่าจะแปลว่าน่าจะหมายถึงการ หารนะครับบอใบไม้น่าจะหมายถึงการ บวกนะครับและลอลิงน่าจะหมายถึงการ ลบนั่นเองนะครับอ่าวงเล็บคูณหารบวกลบมันเกี่ยวข้องอะไรล่ะคุณครูนะครับวิธีการนะครับ นี่คือทริคเลยนะนักเรียนวัวควายหายบ้าแล้วนะครับ วิธีการก็คือเราจะต้องทำตามนี้นะครับตามลำดับนะครับนั่นก็คือถ้าหากโจทย์มีวงเล็บเราจะต้องทำวงเล็บก่อนเป็นอันดับแรก จากนั้นเราจะต้องทำคูณเป็นอันดับที่สอง และเราจะต้องทำหารเป็นอันดับที่สามทำบวกเป็นอันดับที่สี่และลบเป็นอันดับที่ห้านะครับนักเรียนจะต้องทำเรียงลำดับตามนี้เพื่อคำตอบที่ถูกต้องนะครับอ่าเหมือนกับ อี พี ที่ผ่านมานั้นคุณครูให้นักเรียนเอาหนึ่งมาบวกหนึ่งลบหนึ่งคูณหนึ่งหารหนึ่งใช่ไหมครับอ่านักเรียนได้คำตอบเท่าไหร่อ่าวิธีการก็คืออย่างนี้แหละนะครับไม่มีวงเล็บใช่ไหมอ่าเราจะต้องทำคูณก่อนละเนี่ยครับแล้วจากนั้นเราต้องทำหารนะทำบวกนะทำลบนะเนี่ยนะครับถ้าใครทำอ่าให้มันถูกนะครับคำตอบที่ได้มันก็จะถูกนะครับเนาะหลายๆคนอาจจะทำจากซ้ายไปขวาเลยอย่างเงี้ยครับอ่าดังนั้นเป็นวิธีการที่ผิดนะครับดังนั้นตอนนี้เรามาใช้ทริคนี้กันนะครับนั่นก็คือทริควัวควายหายบ้าแล้วนะครับเราจะใช้ยังไงนะครับอ่าเมื่อเรารู้แล้วทฤษฎีอ่า ทฤษฎีทริคนี้นะครับวัวควายหายบ้าแล้วเนี่ยนะครับเรารู้แล้วว่าเราจะต้องทำวงเล็บก่อนนะเป็นอันดับที่หนึ่งทำการคูณก่อนนะเป็นอันดับที่สองทำการหารนะเป็นอันดับที่สามการทำการบวกเป็นอันดับที่สี่และทำการลบเป็นอันดับสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราจะลองใช้กันอ่าเราจะลองไปใช้กันในตัวอย่างเลยนะครับ อ่ะทีนี้ตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ แปดหมื่นสามพันเก้าสิบเอ็ด ลบด้วยวงเล็บเปิด สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบห้า หารด้วย ยี่สิบห้า วงเล็บปิด แบบนี้นะครับเราจะหาคำตอบข้อนี้เราจะหายังไงนะครับอ่ะเมื่อกี้คุณครูให้เรียนท่องอะไรนะวัวควายหายบ้าแล้วใช่ไหมครับ อ่าคุณครูขอจดก่อนเนาะเพื่อให้นักเรียนเข้าใจนะครับวัวควาย หาย บ้า แล้วนะครับนั่นหมายถึงว่าเราจะต้องทำวงเล็บก่อนจากนั้นทำคูณจากนั้นทำ หารจากนั้นทำบวกและทำลบแบบนี้นะครับเป็นลำดับเนาะทำเป็นลำดับไปแบบนี้นะครับจาก ซ้ายมือไปขวามือนะครับทีนี้คุณครูอยากจะให้นักเรียนเนี่ยสอนนักเรียนโยงเส้นก่อนนะครับวัวควายอ่าวัวคือวงเล็บเราจะต้องทำในวงเล็บก่อนนะครับดูซิมีวงเล็บไหมอ่ามีวงเล็บเห็นไหมครับนักเรียน อ่ามีวงเล็บเราจะต้องเอา สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันห้าสิบแปด มาหารกับ ยี่สิบสาม ก่อนเป็นอันดับที่หนึ่งหรือว่าเป็นขั้นตอนแรกนั่นเองนะครับจากนั้นเมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ดูซิมาไล่ดูซิเราทำอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะขั้นตอนที่หนึ่งที่ครูโยงเส้นนะครับ ดูซิต่อไปมันมีคูณไหมอ่าไม่มีผ่านไปมีหารไหมไม่มีมีบวกไหมไม่มีอ่าสุดท้ายมีลบใช่ไหมครับดังนั้นเราก็ต้องทำอันนี้เป็นขั้นตอนที่สองนะครับอ่าทำอันนี้เป็นขั้นตอนที่สองนะครับ นั่นเองเนาะอ่าแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับถ้านักเรียนโยงเส้นแบบนี้ได้นะครับแสดงว่านักเรียนใช้อันนี้เป็นแล้วนะครับใช้อ่าทริควัวควายหายบ้าแล้วเป็นนะครับขั้นตอนเนี่ยคุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ย โยงเส้นแบบนี้ให้เป็นทำไมเราต้องโยงเส้นแบบนี้ให้เป็นเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าอะไรทำก่อนอะไรทำหลังนะครับนะเราจะ อ่าบวกลบเลขตัวไหนก่อนนะครับคูณเลขตัวไหนก่อนหารเลขตัวไหนก่อนแบบนี้นะครับอ่าถ้าเรียนพร้อมแล้วนะครับเราจะไปทำลองไปทำดูเลยนะครับลองไปทำแบบวิธีทำดูนะครับ อ่าอันนี้คือโจทย์ข้อเมื่อกี้นะครับเราใช้อ่าทริควัวควายหายบ้าแล้วนะครับในการ อ่าลองดูแล้วว่าเราจะทำอะไรก่อนอะไรหลังนะครับปรากฏว่าอ่าเราทำในวงเล็บก่อนใช่ไหมครับจากนั้นเราไปทำนอกวงเล็บเป็นอันดับที่สองแบบนี้นะครับทีนี้ในการทำ อ่าเขียนวิธีทำนั้นนะครับทริคง่ายๆขั้นตอนแรกเลยนะครับนักเรียนเขียนโจทย์ลงไปก่อนลูกอ่าคุณครูเขียนโจทย์ลงไปก่อนเนาะ แปดหมื่นสามพัน เก้าสิบเอ็ด ลบด้วย สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบห้า นะครับ อ่า ไม่ใช่วงเล็บ หารด้วย ยี่สิบสาม นะครับ อ่า เท่ากับเท่าไหร่เนาะ อ่า ขั้นตอนแรกนักเรียนจะต้องทำในวงเล็บก่อนนะครับ ก็คือเอา สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบห้า มาหารด้วย ยี่สิบสาม ก่อนนะครับ เราจะทำยังไงล่ะคุณครู เราก็ไปหารข้างนอกนะครับ อ่า เราก็ไปหารข้างนอก แต่อันนี้คุณครูลองหารให้เรียนดูก่อนเนาะ อ่า หารโดยใช้เครื่องหมายหารยาวนะครับ สองแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ห้าร้อยแปดสิบห้า แบบนี้หารด้วย ยี่สิบสาม อ่า เราจะหารได้แบบนี้เราจะต้องสร้างแม่สูตรคูณแม่ที่ ยี่สิบสาม ใช่ไหมลูก อ่า ยี่สิบสามคูณหนึ่ง ยี่สิบสามคูณสอง ยี่สิบสามคูณสาม ยี่สิบสามคูณสี่ ยี่สิบสามคูณห้า ยี่สิบสามคูณหก ยี่สิบสามคูณเจ็ด ยี่สิบสามคูณแปด และ ยี่สิบสามคูณเก้า ใช่ไหมครับ อ่า อ่า ดูซินะครับ อ่า เราลองมาคูณกัน ยี่สิบสามคูณหนึ่งได้ ยี่สิบสาม นะครับ อ่า ทำไมคุณครูถึงเขียนไวจังนะครับ นักเรียนคุณสมบัติของหนึ่งคือ หนึ่งคูณอะไรก็ตามได้จำนวนนั้นนะครับ เนาะ ต่อไปเราก็ใช้วิธีการคูณแนวนอนปกติแหละนักเรียนเนาะ หรือว่าบางคนก็มีแม่ ยี่สิบสาม ดูก็นักเรียนก็ดูแม่ ยี่สิบสาม ได้นะครับ สามคูณสองได้หก ใส่หก นะครับ อ่า สองคูณสองได้สี่ เนาะ ก็ใส่ไป สามคูณสามได้เก้า สามคูณสองได้หก สี่คูณสามได้สิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง สี่คูณสองได้ แปด นะครับ แปดทดหนึ่งเป็นเก้านะครับ ต่อไป ห้าคูณสามได้สิบห้า ใส่ห้าทดหนึ่ง ห้าคูณสองได้สิบทดหนึ่งเป็นสิบเอ็ด อ่า หกคูณสามได้ แปด ใส่แปดทดหนึ่ง อ่า หกคูณสามได้สิบแปดนะครับ ใส่แปดทดหนึ่ง หกคูณสองได้สิบสอง ทดหนึ่งเป็นสิบสามนะครับ อ่า ยี่สิบสามคูณเจ็ด เจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ด ใส่หนึ่งทด สอง เจ็ดคูณสองได้ สิบสี่ สิบสี่บวกสองเป็นสิบหกนะครับ แปดคูณสามได้ยี่สิบสี่ ใส่สี่ทดสอง แปดคูณสองได้สิบหก สิบหกบวกสองเป็นสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อ่ะ เป็นสิบแปด เก้าคูณสามได้ยี่สิบเจ็ด ใส่เจ็ดทด สอง เก้าคูณสองได้สิบแปด สิบแปดบวกสองเป็น อ่า เป็นยี่สิบนะครับ เราก็จะได้สูตรคูณแม่ที่ ยี่สิบสาม ในการใช้หารแล้วนะครับ อ่า ในการนำมาหาผลลัพธ์เนาะ ทีนี้ เราก็มาหาผลลัพธ์กัน ยี่สิบสาม หารสองได้ไหมเอ่ย อ่า ไม่ได้ เลื่อนไป ยี่สิบสอง สิ อ่า ก็ยังน้อยกว่านะครับ อ่า เพื่อประหยัดนะครับ เราก็ เราก็เอามาหารเลย สองร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบสาม หาร สองร้อยยี่สิบเจ็ด มีไหม อ่า ไม่มีนะครับ เราต้องหาตัวที่ อ่า น้อยกว่านะครับ แต่ว่าไม่เกินเนาะ ดังนั้น ยี่สิบสาม น่าจะคูณกับ เก้า เนาะ อ่า ยี่สิบสาม คูณ เก้า เท่ากับ สองร้ ร้อยเจ็ดนะครับทำยังไงลูก เอามาลบกันเจ็ดลบเจ็ดเหลือศูนย์ สองลบศูนย์เหลือสอง สองลบสองเหลือศูนย์ครูไม่ขอไม่เขียนเนาะต่อไปทำไงต่ออ่าดึงห้าลงมานะครับเราก็ดูยี่สิบสามคูณอะไรได้สองร้อยห้าไม่มีนะครับ ไม่มีก็กลายเป็น อ่าสองร้อยเจ็ดก็ไม่ได้ละเกินเนาะอ่าก็ต้องเป็นยี่สิบสาม คูณแปดนะครับได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่เอามาลบกันเนาะเอาสองบรรทัดนี้มาลบกันนะครับห้าลบสี่เหลือ หนึ่งนะครับอ่าศูนย์ลบแปดไม่ได้ยืมมาเหลือสิบ สิบลบแปดเหลือสองนะครับ ทำไงต่อ เอ่ย อ่าดึงแปดลงมานะครับ ยี่สิบสาม คูณอะไรได้ สองร้อยสิบแปดมีไหมครับไม่มีนะครับดูสิยี่สิบสามคูณเก้าได้เท่าไหร่ครับสองร้อยสิบแปดลบกันเหลือศูนย์ อ๋อไม่ใช่สินะครับอ่าผิดพลาดผิดพลาดนิดหน่อย ยี่สิบสามคูณเก้าได้สองร้อยเจ็ดเนาะอ่าสองร้อยเจ็ดคุณครูขอโทษด้วยนะครับเบลออ่าแปดลบเจ็ดเหลือหนึ่ง อ่าหนึ่งลบ หนึ่งลบศูนย์เหลือหนึ่งอ่าอันนี้ครูไม่เขียนละนะครับ เนาะต่อไปตัวสุดท้ายดึงห้าลงมาอ่ายี่สิบสามคูณอะไรได้หนึ่งร้อยสิบห้าอ่าเป๊ะเลยนะครับยี่สิบสามคูณห้าได้หนึ่งร้อยสิบห้านะครับลบกันเหลือศูนย์แบบนี้นะครับดังนั้นแสดงว่าอันนี้นะครับ อ่า สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบห้า หารด้วยยี่สิบสามมีค่าเท่ากับ เก้าพันแปดร้อยเก้าสิบห้า นะครับอ่าวิธีการก็คือนะครับตัวไหนที่เราไม่ใช้เราเขียนไปก่อนเนาะอย่างเช่น แปดหมื่นสามพัน อ่า เก้าสิบเอ็ด เรายังไม่ใช้นะครับอ่าเรายังไม่ใช้เนาะเรายังไม่ใช้เราก็เขียนไปก่อนลูก อ่าเรายังไม่ใช้เราก็เขียนไปก่อน แปดหมื่นสามพัน เก้าร้อยสิบเอ็ด นะครับลบด้วยอ่าส่วนอ่าในวงเล็บเราหามาแล้วได้เท่ากับ อ่าได้เท่ากับ เก้าพัน แปดร้อยเก้าสิบห้า แบบนี้นะครับอ่าเมื่อแบบนี้เสร็จเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปนะแสดงว่าเราทำขั้นตอนแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นะครับทันไหมเอ่ยอ่าถ้าไม่ทันสามารถย้อนกลับ อ่าก็กลับไปดูนะครับดูว่าย้อนกลับไปดูได้นิดหน่อยนะครับเนาะเนี่ยอันนี้เราทำขั้นตอนที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะทำขั้นตอนที่สองนะครับขั้นตอนที่สองเมื่อเราได้คำตอบอันนี้เสร็จเรียบร้อยเราก็เอามาลบกันถูกไหมลูก อ่าวิธีการก็คือเขียนเครื่องหมายเท่ากับให้มันตรงกันนะครับนี่นะนักเรียนเขียนเครื่องหมายเท่ากับให้มันตรงกันนะครับจากนั้นนักเรียนเอาไปลบข้างนอกลูก แปดหมื่นสามพัน เก้าสิบเอ็ด ลบด้วย เก้าพัน อ่าวางตัวเลขให้ตรงกัน เก้าพันแปดร้อยเก้าสิบห้า อ่าลบกันได้เท่าไหร่เอ่ยหนึ่งลบห้าไม่ได้อ่าไปยืมได้แปด หนึ่ง อ่าเป็นสิบเอ็ดเนาะสิบเอ็ดลบห้าเหลือหกนะครับแปดลบเก้าไม่ได้ไปยืมศูนย์อ่ายืมศูนย์ไม่มีให้ยืมอีกนะครับศูนย์ไม่มีให้ยืมอีกดังนั้นยืม สามละกันอ่ายืมสาม สามถูกยืมมาสองอันนี้เป็นสิบอ่าอันนี้ ถูกยืมไปอีกหนึ่งอ่ะได้เท่านี้ใช่ไหมครับ สิบแปดลบเก้าเหลือ อ่าสิบแปดลบเก้าเหลือเก้า เก้าลบแปดเหลือหนึ่ง สองลบเก้าไม่ได้อ่ายืมแปดมานะครับ ก็กลายเป็นสิบสอง สิบสองลบเก้าเป็น สาม แล้วก็เป็น เจ็ดนะครับดังนั้นอันนี้คือคำตอบถูกไหมอ่าดังนั้นขั้นตอนที่สองก็คือขั้นตอนนี้นะครับอ่าเอาแปดหมื่นสามพันเก้าสิบเอ็ดลบกับคำตอบของอันนี้นะครับได้คำตอบเท่าไหร่นะครับก็จะได้เป็น เจ็ดหมื่น สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะครับแบบนี้นะครับดังนั้น อ่าเราก็สามารถเขียนคำตอบได้แล้วนะครับอ่าเขียนคำตอบได้แล้วนะครับเขียนเป็นตัวเลขไทย เจ็ดหมื่น สามพัน หนึ่งร้อยเก้าสิบหก แบบนี้นะครับ อ่านักเรียนเราทบทบทวนอีกนิดหนึ่งนะครับก่อนอื่นเราลอกโจทย์ลงไปก่อนแล้วเราก็ทำตามขั้นตอนที่เราวางแผนไว้โดยใช้สูตรวัวควายหายบ้าแล้วที่คุณครูบอกให้นะครับนักเรียนอย่าลืมเขียนเครื่องหมายเท่ากับข้างหลังเนี่ยให้มันตรงกันนะครับสมมติมันมีบรรทัดต่อบรรทัดต่อไปนักเรียนก็ ต้องเขียนเครื่องหมายเท่ากับให้มันตรงกันแบบนี้ด้วยนะนักเรียนและอันไหนที่เรายังไม่ได้ใช้เราเขียนไปก่อนนะครับเนาะเราลอกไปก่อนแบบนี้นะครับอันไหนที่เราต้องใช้เราก็คิดคำตอบข้างนอกแล้วก็เอามาใส่แบบนี้นะครับเนาะไม่ยากเลยนะครับเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้คือตัวอย่างที่สองนะครับตัวอย่างที่สองนะครับอ่ะทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับวัวควายหายบ้าแล้วเนาะ วัวควาย หาย บ้า แล้วนะครับอ่าวัวควายหายบ้าแล้วคืออะไรเราต้องทำวงเล็บก่อนจากนั้นทำคูณทำหารทำบวกและทำลบแบบนี้นะครับอ่าอย่างเช่นข้อนี้นะครับวงเล็บอ่าเราทำวงเล็บเราก็หาวงเล็บก่อนดูมีวงเล็บกี่กี่คู่ครับอ่ามีวงเล็บสองคู่แสดงว่าเราจะต้องทำให้มัน อ่าเป็นขั้นตอนที่หนึ่งทั้งคู่ใช่ไหมครับอ่าอันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งนะนี่ก็คือขั้นตอนที่หนึ่งเช่นเดียวกันนะครับจากนั้นเราดูซิมาคูณไหมอ่าไม่มีแล้วนะครับหารไหมไม่มีแล้วบวกนะครับอ่าเหลือบวกนะครับเห็นไหม อ่าเหลือบวกเราก็เอามาทำเป็นขั้นตอนที่สองนั่นเองนะครับอ่า อ่าแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับคือการใช้ สูตรวัวควายหายบ้าแล้วนะครับเนาะนักเรียนโยงเส้นให้ถูกนะลูกอ่าโยงเส้นแบบนี้ให้ได้นะครับเนาะ เดี๋ยวถ้านักเรียนสามารถโยงเข้าไปใน แบบฝึกของนักเรียนเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวท้ายบทเนี่ยคุณครูจะมีกิจกรรมให้นักเรียนโยงเส้นแบบนี้ด้วยนะครับเนาะ ทีนี้ เราลองไปดูนะครับว่า ถ้าเราคิดแล้วก็ทำวิธีทำจริงๆเนี่ยทำยังไงนะครับ อ่าดูนะครับ ถ้าเราทำวิธีทำจริงๆนะครับอ่าเราลองโยงเส้นดูซิ นี่คือขั้นตอนแรกถูกไหมลูก อันนี้ก็คือขั้นตอนที่หนึ่งเพราะว่าอยู่ในวงเล็บนะครับ จากนั้นอันนี้คือขั้นตอนต่อไปนะครับเนาะเมื่อได้คำตอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าทำยังไงล่ะ ขั้นตอนแรกคือลอกโจทย์ลงไปก่อนใช่ไหมครับ อ่าลอกโจทย์ลงไปก่อน แปดพันเก้าร้อยสี่สิบ หารด้วย สิบสอง บวกด้วย หกร้อยห้าสิบ คูณด้วย สิบสี่ แล้วก็เขียนเครื่องหมายเท่ากับนะครับ อ่าเขียนเครื่องหมายเท่ากับเนาะ จากนั้นนะครับ อ่าจากนั้นทำไง อ่าก็คิดสิครับ คิดในวงเล็บก่อนนะครับอ่าคุณครูขอคิดวงในวงเล็บหน้าก่อนเนาะ ในวงเล็บหน้านะครับ อ่าคุณครูก็เอามาตั้งหารลูกตึ้ง ไม่สวยเลยนะครับอ่านักเรียนเขียนสวยๆนะครับ สิบสอง หารด้วย แปดพันเก้าร้อยสี่สิบ นะครับอ่าวิธีการทำทำยังไงครับ อ่าทำแม่สิบสองก่อนครูจะได้หารง่ายๆนะครับอ่า สิบสองคูณหนึ่ง สิบสองคูณสอง สิบสองคูณสาม สิบสอง คูณสี่ สิบสองคูณด้วยห้า สิบสองคูณด้วยหก สิบสองคูณด้วยเจ็ด สิบสองคูณด้วยแปด สิบสองคูณด้วยเก้านะครับอ่าคุณครูจะไปอย่างไวเลยนะ เนาะ เดี๋ยวนักเรียนอ่าค่อยๆทำตามปกติของนักเรียน สิบสองคูณหนึ่งได้ สิบสอง สิบสองคูณสองได้ยี่สิบสี่ สิบสองคูณสามได้สามสิบหก สิบสองคูณสี่ได้สี่สิบแปด สิบสองคูณห้าได้หกสิบ สิบสอง หก เจ็ดสิบสอง สิบสอง แปด อ่า สิบสอง เจ็ดนะครับ แปดสิบสี่ สิบสอง แปด เก้าสิบหก อ่า สิบสอง แปด เก้าสิบหก สิบสอง เก้า หนึ่งร้อยแปด นะครับ อ่าหารเลย สิบสองหารแปดไม่ได้หารแปดสิบเก้าแล้วกันอ่าหารแปดสิบเก้าแล้วกันสิบสองหารแปดสิบเก้าไม่มีแปดสิบเก้าแต่ใกล้เคียงคือแปดใกล้เคียงและน้อยกว่าคือแปดสิบสี่นะครับสิบสอง เจ็ด แปดสิบสี่ อืมลบกันนะครับเก้าลบสี่เหลือห้าใช่ไหมครับอ่าต่อไปดึงสี่ลงมา สิบสองอะไรได้ห้าสิบสี่มีไหมเอ่ย โอ้ไม่มีอีกน้อยกว่าครับอ่าสี่สิบแปดเนาะสิบสองคูณสี่ได้สี่สิบแปดลบกันอ่าสี่ลบแปดไม่ได้ยืมมานะครับจากห้าเหลือสี่อันนี้กลายเป็น อันนี้กลายเป็นสิบสี่อ่าสิบสี่ ลบแปดเหลือหกนะครับอ่าดึงศูนย์ลงมาแบบนี้ นะครับสิบสองอะไรได้หกสิบอ่าสิบสองคูณห้าได้หกสิบ ได้หกสิบอ่าเสร็จเรียบร้อยอันนี้คือคำตอบใช่ไหมครับคือคำตอบของวงเล็บแรกเนาะคือคำตอบของวงเล็บวงเล็บแรกนี้นะครับเราเอาไปคิดข้างนอกนะครับเมื่อเราคิดได้แล้วเราก็มาเขียนเนาะ แปดพันเก้าร้อยสี่สิบ หารด้วยสิบสองมีค่าเท่ากับเจ็ดร้อยสี่สิบ ห้านะครับอ่าเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาคิด ในวงเล็บหลังกันนะครับ มีกี่วงเล็บนักเรียนก็ทำแบบนี้นะลูก เนาะมันไม่ยากนะครับ วงเล็บหลังคือหกร้อยห้าสิบหารด้วยสิบสี่อ่าหกร้อยห้าสิบคูณด้วยสิบสี่นะครับอ่า เราก็ตั้งคูณปกติเนาะหกร้อยห้าสิบ คูณด้วย สิบสี่นะครับอ่าแบบนี้นะครับเอาสี่คูณให้ทั่วสี่คูณศูนย์ได้ ศูนย์ สี่คูณห้าได้ยี่สิบใส่ศูนย์ทดสอง สี่คูณหกได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสองเป็น เป็นเท่าไหร่ลูกยี่สิบสี่คูณสองเป็นยี่สิบหกนะครับอ่าต่อไปเอาหนึ่งคูณให้ทั่วหนึ่งคูณอะไรได้จำนวนนั้นโอ้ง่ายหนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่งคูณห้าได้ห้า หนึ่งคูณหกได้หกเอาสองบรรทัดนี้มาบวกกันนะครับอ่าศูนย์ไม่มีตัวบวกด้วยดึงลงมาเลยศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ หกบวกห้าได้สิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่ง หก สองบวกหกได้แปดบวกหนึ่งเป็นเก้านะครับ กลายเป็น เก้าพันหนึ่งร้อย นะครับเราก็จะได้คำตอบของวงเล็บหลังนะครับ อ่า แต่ว่าวงเล็บหลังมันบวกกันอยู่นะนักเรียนเห็นไหมอ่าเราก็เขียนบวกกันไปนะครับหกร้อยห้าสิบคูณสิบสี่ได้อยู่ เก้าพัน หนึ่ง ร้อย แบบนี้นะครับจากนั้นขั้นตอนต่อไปนะครับอ่าขั้นตอนต่อไปเมื่ออันนี้ได้คำตอบอันนี้ได้คำตอบก็เอาสองอันนี้มาบวกกันคือขั้นตอนนะครับอ่าไม่ยากเลยเนาะดูสิอ่ามาบวกกันเลยการบวกนี่ง่ายมากเลยมากที่สุดนะครับ เจ็ดร้อยสี่สิบห้าบวกกับ เก้าพัน หนึ่งร้อย นะครับได้เท่าไหร่เอ่ยอ่าห้าบวกศูนย์ได้ห้า สี่บวกศูนย์ได้สี่ เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดนะครับเก้าไม่มีตัวบวกดึงลงมาเลยนะครับอ่าเขียนเครื่องหมายเท่ากับให้มันตรงกันนะครับเนาะเขียนเครื่องหมายให้มันเท่ากับให้มันตรงกันได้เป็น เก้าพันแปดร้อยสี่สิบห้า แบบนี้นะครับเราก็สามารถที่จะ เขียนคำตอบนะครับเป็นตัวเลขไทยได้แล้วนะครับดังนั้นข้อนี้มีค่าเท่ากับ เก้าพัน แปดร้อย สี่สิบห้า นะครับคือคำตอบนะครับแต่ในการที่นักเรียนคำนวณนักเรียนไม่จำเป็นที่จะต้องไปเอาไปคำนวณในเศษกระดาษก็ได้นะลูกนักเรียนสามารถคำนวณได้ในใบงานของคุณครูได้เลยนะครับ นักเรียนได้นะครับได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการบวกลบคูณหารจำนวนนับหรือการบวกลบคูณหารละคนนะครับโดยใช้สูตรของอะไรนะวัวควายหายบ้านแล้วนะครับตอนนี้นักเรียนจะให้นักเรียนลองทำเองดูบ้างนะครับเนาะนักเรียน ใบงานคณิตศาสตร์ของนักเรียนนะครับจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะลูก ใบงานรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เรื่องการบวกลบคูณหารแบบมีวงเล็บวันนี้คุณครูจะให้แบบนี้นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อนะครับแล้วก็ชั้นแล้วก็เลขที่ด้วยนะครับเขียนทุกแผ่นเลยนะครับ อ่าเมื่อนักเรียนอ่าเขียนชื่อชั้นเลขที่อะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ นักเรียนก็ลองมาคำนวณนะครับ นักเรียนสามารถโยงเส้นไปในนี้ได้เลยนะลูกอ่าแบบนี้นะครับ แล้วนักเรียนสามารถเขียนวิธีทำอ่าประมาณกลางๆนี้ได้นะครับเนาะ โยงเส้นว่านักเรียนทำขั้นตอนไหนก่อนขั้นตอนไหนหลังนะครับ แล้วถ้านักเรียนทำเสร็จสองข้อนะครับ นักเรียนก็ระบายสีอ่าต่างๆ ให้มันสวยงามด้วยนะครับอ่าระบายสีให้สวยงามนะครับ เนาะ ระบายสีให้สวยงามเลยนะครับ ตัวการ์ตูนต่างๆนะครับ ก็ระบายสีให้สวยงามเนาะ แล้วแต่นักเรียนเลยนะครับ ตกแต่งให้งดงามเลยนะ อ่าจะได้คะแนนเยอะๆนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับ นักเรียนไปทำแบบฝึกอ่าเรื่องการบวกลบคูณหารระคนแบบมีวงเล็บได้เลยนะครับ
มันแมท เรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์ให้มันมัน
มันแมท เรียนคณิตศาสตร์ให้มันมัน
มันแมท เรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์ให้มันมัน